คิดนะครับว่าเสียงปืนเงียบแล้วเรื่องมันจะจบ แต่จริง ๆ มันผิดถนัดเลย ตอนนี้มันแค่เปลี่ยนสมรภูมิรบจากหน้าด่านมาสู้กันในสงครามข่าวสารกับการทูตเต็มรูปแบบ ล่าสุดวันที่ 1 สิงหาฝั่งโน้นยังไม่เลิกคึกนะกำลังเร่งโบกปูนสร้างบังเกอร์ใหม่เอี่ยม เหมือนเตรียมรอรอบ 2 แถมยังส่งโดรนไฮเทคมาส่องบ้านเราอีก แต่ที่เด็ดกว่านั้นคือสงครามน้ำลาย ที่เราเพิ่งจะเชือดนิ่มๆไปหมาดๆ
เรื่องที่เราพาทูตไปดูพื้นที่ใช่ไหมคะ เห็นว่าทูตเข้าใจเราขึ้นมากเลย
เรียกว่าน็อกเอาท์เลย เราจัดทัวร์พิเศษ พาคณะทูตจาก 23 ประเทศไปดูซากปั๊มน้ำมันที่เขาถล่มพลเรือนเราซะพรุน พวกทูตทหารฝรั่งอึ้งกันเป็นแถว ถามว่ายิงปั๊มน้ำมันทำไม มันไม่มีค่ายทหารอยู่แถวนั้นสักหน่อย คะแนนนิยมเราพุ่งพรวดเลย แต่ฝั่งโน้นก็ยังไม่หยุดปั่นข่าวปลอม เรื่องข่าวปลอมนี่เราเอาหลักฐานไปประจานให้สื่อนอกอย่าง Reuters CNN AFP ดูถึงที่ แต่เรื่องที่พีคกว่าข่าวปลอมคือการที่เขมรดันไปทำเรื่องโง่ๆตบหน้าพี่ใหญ่อย่างจีนเข้าอย่างจัง
ใช่เรื่องที่ไปแอบจับมือสหรัฐหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ก็เรื่องที่แอบไปปลูกโครงการซ้อมรบกับอเมริกา สื่อจีนอย่าง NetEase นี่ด่าเปิงเลยว่า อยากจะโดนทุบหรือไงทำเอาอนาคตเศรษฐกิจตัวเองที่ผูกกับเราและจีนแทบจะพังพินาศ จีนส่งสัญญาณชัดๆเลยว่าเลือกข้างใคร โดยการส่งทูตคนใหม่ ท่านจางเชี่ยนเวยมาประจำที่กรุงเทพ ตอกย้ำคำว่าจีนไทยพี่น้องกัน ในขณะที่เมินเขมรไปเลย เดี๋ยวเราจะมาไล่เลียงกันทีละข้อว่ารายงานจากกองทัพไทยล่าสุดมีอะไรบ้าง เขมรจะหยุดรบจริงไหม
ขอเริ่มที่การทูตก่อนเลยค่ะ การที่เราพาทูตไปดูพื้นที่เมื่อวาน ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ เขาเชื่อเราไหม
เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นการเดินหมากทางการทูตที่อย่างโหดของเราเลย เมื่อวานวันที่ 1 สิงหาที่เราจัดทัวร์พิเศษ ขนคณะทูตานุทูตกับผู้ช่วยทูตทหารจาก 23 ประเทศ ทั้งอเมริกา จีน ญี่ปุ่น รัสเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย แถมด้วยสื่อต่างชาติยักษ์ใหญ่อย่าง CNN Reuters AFP ซินหัว อีกรวมๆกว่า 150 ชีวิต ไปดูให้เห็นกับตาตัวเองเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เราไม่ได้พาไปดูค่ายทหารหรืออะไรที่จัดฉากไว้เลยนะ เราพาไปดูความจริงล้วนๆ คณะทูตถึงกับตกตะลึงและข้องใจกับภาพที่เห็น พวกผู้ช่วยทูตทหารนี่เกาหัวกันเลย เขาถามตรงๆเลยว่าทำไมต้องยิงปั๊มน้ำมัน ดูในแผนที่แล้วมันไม่มีเป้าหมายทางทหารอะไรอยู่แถวนั้นสักหน่อย มันคือการจงใจยิงใส่พลเรือนชัดๆ โฆษกกระทรวงต่างประเทศของเรานายนิกรเดช พลางกูรบอกเลยว่า คณะทูตแสดงความเห็นใจเรามาก เขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ไทยจะเป็นฝ่ายเริ่มสงครามด้วยวิธีแบบนี้ ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียถึงกับบอกว่า ตอนนี้คนนอกน่าจะวิเคราะห์สถานการณ์ที่แท้จริงได้แล้ว
ถ้าให้คะแนนตอนนี้ ไทยเรานำกี่แต้มคะ
ถ้าเป็นมวยก็ต้องบอกว่าเราปล่อยหมัดฮุกเข้าปลายคางเต็มๆ พลิกกลับมาคุมเกมได้หมดแล้ว ตอนแรกเราอาจจะช้าไปหน่อย ปล่อยให้เขาชิงพูดก่อน พยายามปั้นเรื่องว่าตัวเองเป็นเหยื่อ แต่พอเราตั้งหลักได้เราก็สวนกลับด้วยของจริงเลย การเอาหลักฐานที่จับต้องได้ที่มันสะเทือนใจคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจจากทั่วโลกดูถึงที่ มันดังกว่าคำโกหกเป็นร้อยเท่าพันเท่า ทุกคนเห็นแล้วว่าใครกันแน่ที่โหดร้าย ใครกันแน่ที่โจมตีแบบไม่เลือกหน้า ถ้าให้คะแนนตอนนี้เรานำขาดไปหลายช่วงตัวเลย
แล้วเรื่องข่าวปลอมที่ว่ามีสื่อนอกเจ้าไหนบ้างคะที่ออกมาตีแผ่เรื่องนี้
เรื่องนี้เราไม่ได้ไปฟ้องร้องใคร แต่เราใช้วิธีประจานให้โลกรู้ ผ่านสื่อที่เขามากับเรานั่นแหละ ทั้งรอยเตอร์ของอังกฤษ AFP ของฝรั่งเศส CNN ของอเมริกา และสื่ออย่างซินหัวของจีน เราเอาหลักฐานมาแบะให้ดูจะๆเลยว่า ที่กัมพูชาปั่นน่ะมันมั่วซั่วขนาดไหน
มีข่าวปลอมอะไรบ้างคะที่เขาออกมาเล่น
เรื่องแรกที่ทุเรศที่สุดคือ หาว่าไทยใช้อาวุธเคมี แล้วเอารูปมาโชว์ด้วยนะ แต่ชาวเน็ตเรามันไวกว่าไง ไปสืบมาจนรู้ว่าเป็นภาพเก่าตอนเครื่องบินไปดับไฟป่าที่แคลิฟอร์เนียปี 2022 หน้าแหกกันไปตามระเบียบ เรื่องที่ 2 หาว่าเราส่งเครื่องบิน F-16 ไปหย่อนไข่รุ่น MK-84 ใส่บ้านคน ศูนย์ทุ่นระเบิดของเขาที่ชื่อว่า CMAC เป็นคนปล่อยข่าวเองเลยนะ แต่สุดท้ายก็โป๊ะแตกอีก เพราะภาพชิ้นส่วนระเบิดที่เอามาโชว์น่ะมันเป็นของเก่าสมัยสงครามเวียดนาม ไม่ใช่ของที่กองทัพอากาศเราใช้ในปัจจุบันเลยแม้แต่น้อย ซึ่งสื่อเขาก็สืบจนเจอหมดแล้ว เรื่องที่ 3 อันนี้คลาสสิกสุดคือป่าวประกาศไปทั่วโลกว่าไทยเป็นผู้รุกราน ไปพูดในที่ประชุมสหภาพรัฐสภาที่เจนีวาเลยนะ บอกว่าไทยโจมตีก่อนแบบไตร่ตรองไว้ล่วงหน้า ซึ่งทางการไทยเราก็เอาไทม์ไลน์มาแฉกลับหมดเปลือกว่าใครกันแน่ที่ยั่วยุเรามาตลอด การใช้ข่าวปลอมที่มันพิสูจน์ง่ายขนาดนี้มันคือการฆ่าตัวตายชัดๆ มันไม่ได้ทำให้เราดูแย่เลย แต่มันทำให้ตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ดูเป็นตัวตลกในสายตาชาวโลก
แล้วนอกจากการรบกับไทยแล้ว เหมือนว่าเขมรจะไปมีเรื่องกับจีนด้วยเหรอคะ เรื่องที่ไปซ้อมรบกับอเมริกาเนี่ยมันคือยังไงกันแน่ แล้วสื่อจีนเขาว่ายังไงบ้างคะ
นี่แหละคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเกมนี้เลย มันคือการเดินหมากที่ผิดพลาดแบบมหันต์ของเขมรเลยก็ว่าได้ ในจังหวะที่เปิดศึกกับไทยเราในวันที่ 24 25 รู้ไหมว่าเขาทำอะไร เขาส่งคณะนายทหารระดับสูงแจ้นไปที่ฮาวายเพื่อไปจูบปากกับกองบัญชาการอินโดแปซิฟิก คุยกันเรื่องจะฟื้นการซ้อมรบที่ชื่อว่าอังกอร์เซนติเนลที่หยุดไปตั้งแต่ปี 2017 โน่น แล้วก็กระชับความสัมพันธ์ทางการทหารด้านอื่นๆ อีกเพียบ จังหวะเวลามันประจวบเหมาะเกินไป นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการส่งสัญญาณแบบจงใจเลยว่า กูมีพี่ใหญ่คนใหม่แล้วนะ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันก็เหมือนกับการเดินไปตบหน้าจีนกลางสี่แยกเลย
แล้วจีนซึ่งเป็นพี่ใหญ่คนเดิมของเขมรว่ายังไงบ้างคะ
เดือดสิ รออะไรล่ะ ปฏิกิริยาจากปักกิ่งนี่มาเต็มเลย แต่มาแบบมีชั้นเชิงนะ ทางการจีนน่ะพูดจาหล่อๆ ตามสไตล์นักการทูต บอกให้ทั้งสองฝ่ายเจรจากัน แต่ถ้าไปดูสื่อในจีนนี่คนละเรื่องเลย อย่างเว็บไซต์ NetEase ที่เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ของเขา พาดหัวข่าวแบบไม่ไว้หน้าเลยว่า กัมพูชาอยากจะโดนทุบหรือไง ตอนแรกทำให้จีนไม่พอใจ จากนั้นก็ตบหน้าไทย นี่คือเสียงสะท้อนจากคนของเขาเลยนะ ว่ารู้สึกเหมือนโดนหักหลัง สื่อที่ใกล้ชิดรัฐบาลอย่าง Global Times หรือช่องที่วิเคราะห์สื่อจีน ก็พูดตรงกันว่า การที่กัมพูชาอนุญาตให้เรือรบสหรัฐเข้าเทียบท่า และฟื้นการเจรจาทางทหาร ถือเป็นการหักหลัง แล้วก็มีบทวิเคราะห์ออกมาเลยว่า ถ้าจีนหยุดให้เงินกู้เมื่อไหร่ กัมพูชาจะต้องพังทลายแน่นอน มันคือการเดินเกมที่โง่ที่สุดเท่าที่จะคิดได้ ไปมีเรื่องกับเพื่อนบ้านที่จีนก็สนิทด้วย แล้วในเวลาเดียวกันก็หันไปคบกับศัตรูเบอร์หนึ่งของนายทุนใหญ่ตัวเอง คิดดูสิว่าจีนจะรู้สึกยังไง
แบบนี้อนาคตเศรษฐกิจของกัมพูชาจะเป็นยังไงต่อไปคะ ดูแล้วน่าจะแย่ลงไหมคะ
ไม่ใช่แค่แย่ลงธรรมดา อาจจะถึงขั้นพังพินาศเลยก็ได้ ถ้าสถานการณ์ยังยืดเยื้อ ต้องเข้าใจก่อนว่าเศรษฐกิจกัมพูชาน่ะผูกติดกับเราอย่างกับแฝดสยามเลยนะ นักวิเคราะห์เขาประเมินกันว่าถ้าเรื่องนี้ลากยาวแค่เดือนเดียว เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศจะเสียหายรวมกันประมาณ 60,000 ล้านบาท แต่ถ้าลากไปถึง 3 เดือน ตัวเลขจะพุ่งไปถึง 180,000 ล้านบาทเลยทีเดียว บางสำนักอย่างกรุงไทยคอมพาส ประเมินว่าเสียหายอย่างน้อยเดือนละ 17,000 ล้านบาท
แล้วทำไมกัมพูชาถึงจะเจ็บหนักกว่าเราล่ะคะ
เพราะเขามีจุดอ่อนเยอะกว่าเรามากไง ข้อแรกเลยคือเขาพึ่งพาสินค้าอุปโภคบริโภคจากเราเป็นหลัก พอเราปิดด่านปุ๊บ ของกินของใช้ในประเทศเขาก็เริ่มขาดแคลน หรือไม่ก็ต้องไปซื้อจากที่อื่นที่แพงกว่าอย่างเวียดนามหรือจีน ข้อ 2 คือแรงงานเขมรที่ทำงานในไทยมีเป็นแสนแสนคนนะ ประมาณ 250,000 คนได้ ถ้าสถานการณ์บานปลายจนคนกลุ่มนี้ต้องกลับประเทศ เงินที่เคยส่งกลับไปจุนเจือครอบครัวก็จะหายวับไปกับตา ข้อ 3 คือการลงทุนจากต่างชาติ ใครจะกล้าเอาเงินไปลงทุนในประเทศที่มีความเสี่ยงจะรุบกับเพื่อนบ้านตลอดเวลาล่ะ สรุปง่ายๆ คือเรามีไพ่เหนือกว่าทางเศรษฐกิจเยอะมาก ยิ่งลากยาวเขาก็ยิ่งเจ็บหนัก แรงกดดันในประเทศเขาก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายอาจจะต้องยอมคลานกลับไปที่โต๊ะเจรจาเอง
ในช่วงเวลาที่ตึงเครียดแบบนี้ได้ยินว่าทูตจีนคนใหม่มาประจำที่ไทยด้วยใช่ไหมคะ ท่านทูตจางเชียนเว่ยท่านมาทำอะไรบ้างมีรายละเอียดไหมคะ
ใช่เลย การมาของท่านทูตจางเชียนเว่ยนี่แหละคือหมัดน็อกที่จีนส่งมาให้ไทย และก็เป็นหมัดสวนที่ส่งไปให้กัมพูชาด้วยในเวลาเดียวกัน ท่านเดินทางมาถึงกรุงเทพช่วงวันที่ 29-30 กรกฎาคม ซึ่งเป็นช่วงที่สถานการณ์กำลังพีคสุดๆพอดี พอมาถึงก็มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากกระทรวงการต่างประเทศของเราไปต้อนรับอย่างดี คนที่ไปรับคือเพ็ญโสม เลิศสิทธิชัย รองอธิบดีกรมเอเชียตะวันออก แล้ววันที่ 31 กรกฎาคม ท่านก็ยื่นสำเนาพระราชสารตราตั้งกับอธิบดีกรมพิธีการทูตของเราอย่างเป็นทางการเลย
แล้วการมาของท่านมันสื่อถึงอะไรเป็นพิเศษคะ
มันคือการส่งสารที่ชัดเจนมาก คำพูดแรก ๆ ที่ท่านทูตจางพูดกับสื่อเลยนะ คือการตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างเรากับจีน ท่านใช้วลีคลาสสิกเลยว่า จีนไทยพี่น้องกัน แล้วก็พูดถึงการสร้างประชาคมที่มีอนาคตร่วมกัน ซึ่งเป็นนโยบายหลักของท่านสีจิ้นผิงเลยนะ แถมยังเน้นย้ำว่าปีนี้เป็นปีแห่ง 50 ปีทองแห่งมิตรภาพไทยจีน ลองคิดดูสิ ในขณะที่สื่อจีนกำลังสับเขมรเละไม่มีชิ้นดีเรื่องไปคบอเมริกา แต่ทูตจีนคนใหม่กลับมาที่กรุงเทพแล้วพูดจาหวานหูขนาดนี้กับเรา มันคือการประกาศให้โลกรู้ว่า ในเรื่องนี้จีนอยู่ข้างไทย มันคือการให้รางวัลพันธมิตรที่ไว้ใจได้อย่างเรา และเป็นการลงโทษลูกน้องที่นอกลู่นอกทางอย่างกัมพูชาไปในตัว ความสัมพันธ์ไทยจีนตอนนี้เลยยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ดูได้จากความร่วมมือต่างๆ ที่มีมาตลอดทั้งปี ทั้งงานแสดงสินค้า ทั้งงานฉลองครบรอบของกองทัพ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ตอนนี้ไทยเราดูจะได้เปรียบในทุกด้านเลยนะคะ
ถูกเพ้งเลย เราอาจจะเจ็บตัวบ้างในช่วงแรก แต่ตอนนี้เราตั้งหลักได้แล้ว และกำลังเป็นฝ่ายคุมเกมในทุกสมรภูมิ ทั้งการทหารที่เราตั้งรับอย่างสมเหตุสมผล การทูตที่เราพลิกเกมกลับมาชนะขาด และสงครามข่าวสารที่เราเอาความจริงเข้าสู้จนฝั่งโน้นหน้าหงายไปเลย ส่วนกัมพูชาน่ะเรอะตอนนี้ก็เหมือนคนที่เดินหมากพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งโดดเดี่ยวในเวทีโลก ทั้งเสี่ยงพังทางเศรษฐกิจ ความท้าทายของเราต่อไปคือ จะใช้ความได้เปรียบทั้งหมดนี้ บีบให้เขากลับมาคุยกันดีๆ และยอมแก้ปัญหาแบบสันติวิธีอย่างแท้จริง แต่ก็อย่างว่าแหละครับเขมรจะให้ไว้ใจกันก็คงไม่ได้แล้ว
ประเด็นที่ว่าเขมรยังไม่หยุดยังเตรียมรบต่อ มีรายงานอะไรมายืนยันบ้างคะ
ล่าสุดเมื่อวาน1สิงหาคมมีรายงานข่าวกรองและภาพถ่ายชัดเจนเลยว่าเขากำลังเตรียมการใหญ่ มีการขนปูนขนทรายมาสร้างบังเกอร์คอนกรีตกันใหม่เอี่ยมเลยนะ ในพื้นที่พิพาท ไม่ใช่บังเกอร์ดินธรรมดานี้เล่นโบกปูนกันอย่างแข็งแรงเลย แถมยังขุดคูเพิ่มเติมเข้ามาในเขตเราอีก ตามรายงานของกองทัพภาคที่ 2 ที่แถลงให้คณะทูตฟังเป๊ะๆเลย
แล้วเรื่องโดรนที่ว่าล่ะคะมันไฮเทคขนาดไหน
นี่ก็แสบไม่แพ้กันวันที่ 31 กรกฎาคมกับ 1 สิงหาคม กองทัพเราจับสัญญาณได้ว่ามีโดรนบินล้ำเข้ามาสอดแนมที่ต้องของเราหลายจุดเลย ทั้งที่ช่องอานม้า ภูมะเขือ ปราสาทโดนตรวน ไม่ใช่โดรนถ่ายเล่น ๆ นะเพจ thaiarmforce.com เขาให้ข้อมูลเลยว่า นี่คือโดรนรุ่นใหม่ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ คนบังคับคนเดียวก็พอ แค่ป้อนข้อมูลเป้าหมายเข้าไปเช่นพิกัดบังเกอร์ของเรา แล้วมันก็จะบินไปหาเป้าเองเลย นี่มันคือการรวบรวมข่าวกรองเพื่อเตรียมการโจมตีรอบใหม่ชัดๆ ไม่ใช่การแสวงหาสันติภาพอะไรทั้งสิ้น การกระทำทั้งหมดนี่มันสอดคล้องกับรายงานจากหลายข้อมูลข่าวเลยว่าเขมรจะไม่หยุดรบเพียงแค่นี้แน่ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดี